เลิกเลยเลิกเลยเลิกเลย
ฉันเอา
ฉันเอาสับปะรดจ้ะ
ผมเอามะม่วงครับ
ได้รอแป๊บนะแล้วแม่ของคุณนั้นล่ะเอาอะไร
เอาแตงโมจ้ะ
โอ้ยโอ้ย
พี่เป็นอะไรหรือเปล่าจ๊ะ
โอ้ย พี่ปวดท้องอ่ะไม่รู้เป็นไรอ่ะเดี๋ยวหนูช่วยเฝ้าร้านให้พี่หน่อยนะ
ได้จ้ะพี่ไปเข้าห้องน้ำเถอะเดี๋ยวหนูเฝ้าให้
เออ
เดี๋ยว
เดี๋ยวฉันเฝ้าเองแกจะรีบไปกินข้าวเที่ยงนี่ ไปสิ
เออคือ
ฉันบอกให้ไปไง รีบไปกินข้าวสิวันนี้มีงานเยอะไม่ใช่หรอแต่ก็เคลียร์งานไม่ทันหรอก
อืม
วันนี้มีเงินกินหนมนอนๆแล้วนะพี่ ไปกันเถอะ
นุ่น
อ้าววิกกี้
ทำอะไรอ่ะกินข้าวอยู่เหรอ แหมเดี๋ยวนี้ทำกับข้าวมากินเองด้วยหัดทำกับข้าวอยู่ดิไม่ยอมมาให้ฉันชิมบ้างเลย
อ๋อใช่ ช่วงนี้ฉันลดหุ่นอ่ะก็เลยอยากกินอะไรคลีน
งั้น ฉันขอดูหน่อยได้ไหมเผื่อว่าวันหลังเนี่ยฉันจะมากินกับเธอ
เดี๋ยว คือมันหมดแล้วอ่ะวิกกี้
เมื่อกี้ฉันยังเห็นอยู่เลย ข้าวกับแตงโมเหรอ
เออ ใช่
เฮ้ยน่ากินมากเลยอะนุ่นฉันไม่คิดเลยนะเนี่ยว่าข้าวกับแตงโมจะเป็นอาหารคลีนได้ด้วยตอนเด็กๆอะฉันเห็นยายฉันน่ากินเป็นประจำเลยฉันอยากลองกินดูบ้างอะอยากจะรู้ว่ารสชาติมันเป็นยังไง ฉันขอลองชิมหน่อยนะ หืม อร่อยอะนุ่น
จริงเหรอ
ได้ของกินมาเพียบแบบนี้ฉันจะไม่แบ่งใครเลย ตายแล้ว โอ้ my god หยี นี่เธอกินข้าวกับแตงโมงั้นเหรอเนี่ย so bad มากอ่ะฉันเห็นแล้วอยากจะอ้วก
นั่นน่ะดิทำไปได้ยังไงอ่ะ
ทำไมกินข้าวกับแตงโมเนี่ยมันผิดมากนักหรอพวกแกไม่เคยกินหรือไง
ไม่เคยอ่ะเคยเห็นแต่คนต่างจังหวัดภูทรเขากินกันอ่ะแต่ฉันก็เข้าใจนะว่าพวกเขาคงลำบากอ่ะแต่นี่พวกเธอโดยเฉพาะเธอยายวิกกี้แต่งตัวก็ดูดีเหมือนไฮโซแต่กินข้าวกับแตงโมเนี่ยนะ รับไม่ได้สุดๆอ่ะ
เตยอย่าไปว่าเขาเลย ทั้งเนื้อทั้งตัวเนี่ยสงสัยจะก๊อปเกรดเอ ลงเกลือเท่านั้นแหละตอนนี้มีปัญญาหากินได้แค่นี้ไง ไปทำงานกันเถอะที่รัก
เออเดี๋ยว แล้วเงินที่พวกแกยืมฉันไปอ่ะ
อะไรเงินอะไรตอนนี้ยังไม่มีเว้ยฉันบอกแล้วไงว่าถ้าฉันมีเดี๋ยวฉันเอามาคืนเอง
แต่นี่มันเลยกำหนดมาหลายวันแล้วนะ
เลยแล้วยังไงไม่มีไม่หนีไม่จ่ายเว้ย ฉันไปทำงานก่อนละ ไป
นี่อย่าบอกนะว่าที่เธอกินข้าวกับแตงโมเพราะว่าเธอให้ พวกมันยืมเงินเหรอ
เดี๋ยวก่อนนะครับ ขออนุญาตตรวจกระเป๋าก่อนออกจากบริษัทด้วยนะครับ
อะไรนะตรวจกระเป๋าตรวจเพื่อ
หน้ามันคุ้นแบบเตยเหมือนเคยเจอที่ไหนสักที่
โอ้ยหน้าตาบ้านๆแบบเนี้ยหาเจอได้เยอะแยะไป
รบกวนขอตรวจกระเป๋าด้วยนะครับเพื่อความปลอดภัยของบริษัทเรา ตอนนี้มีพนักงานแจ้งว่ามีของหาย ยังไงก็ต้องตรวจทุกคนนะครับ
ฉันไม่ยินยอมเว้ย
ไม่ได้นะครับยังไงก็ต้องตรวจทุกคนขออนุญาตนะครับ
เอ้ยอย่านะ
กูบอกว่าไม่ให้ตรวจไง จะทำไมวะเป็นแค่ยามอย่าเสลอให้มันมาก
คอหาที่มันลื้อกระเป๋าของฉัน
เกิดอะไรขึ้นอะ เตยโฟนถึงเขาจะเป็นแค่ยามอะแกก็ไม่มีสิทธิ์ไปทำอะไรเขารุนแรงแบบนี้นะและอีกอย่างเขาก็เป็นพี่ชายฉันด้วย
พี่ชาย
พี่ชาย
นี่ไงเตย มันจนจริงๆด้วยอ่ะมีพี่เป็นยามว่ะทำตัวเสลอทั้งพี่ทั้งน้องเลย
นี่วิกกี้จนก็บอกว่าจนสิจะทำตัวเสลอแต่งตัวไฮโซไปทำไม หรือว่าที่ทำตัวดูดีเนี่ยก็เพื่อที่จะมาหวังจับไฮโซหรือประธานบริษัทอะไรแบบนี้ใช่ไหม
จะว่าไปพวกแกนี่ก็เหมาะสมกันดีเนาะ เหมือนกิ่งทองกับใบหยกอุ้ยไม่ดิ เหมือนผีเน่ากับโลงผุผู้หญิงปากร้าย ผู้ชายปากปีจอ
ยายวิกกี้
หยุดนะ ห้ามทำอะไรวิกกี้นะ ถ้าพวกแกไม่หยุดอะเจอฉันแน่
นี่ไอ้นุ่น แกจะทำอะไรพวกฉันได้ฮะ เอาตัวเองให้รอดก่อนเถอะ อ๋อ หรือที่ปกป้องมันเนี่ย เพราะคงอยากจะจับคนรวยๆเหมือนกันสินะ พวกกระจอก กระจอก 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 ไปดีกว่า ด่าพอใจแล้ว ไป ถอยไปยากระจอก
พี่เป็นไรไหมอะคะ เข้าไปทำแผลข้างในก่อนไหม เดี๋ยวฉันทำให้
ไม่เป็นไรครับ
นี่วิกกี้ แกไม่ต้องไปสนใจคำพูดของคนพวกนั้นหรอกนะ คนแบบนั้นอ่ะ ก็ทำได้แค่ดูถูกคนอื่นไปวันๆนั่นแหละ
แล้วเรื่องเงินของเธอล่ะ เธอไปด่ามันแบบนั้น มันจะคืนเงินเธอไหมเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอก ฉันก็ทำใจไว้บ้างแล้วแหละ
พี่ว่ามันจะเป็นไปตามที่เราคิดไหม
แน่นอน
นี่นุ่น เพื่อนแกยังไม่มาอีกเหรอฮะ ใกล้เวลาที่ท่านประธานจะมาแล้วนะ ยังไม่มารีบเตรียมตัวต้อนรับอีก
พอดีว่า รองเท้าของวิกกี้หายอ่ะ ตอนนี้กำลังกลับไปดูที่บ้านอยู่อ่ะ
หรือว่านางกำลังไปซื้อของก๊อปใส่อยู่นะ เฮ้ยคนเรานะ จนก็บอกว่าจนสิ ไม่น่าทำตัวอวดรวย ใช้ของดีไปวันๆเลย แล้วนี่ไอ้ยามพี่มันไปไหนเนี่ย ยังไม่มาเข้างานอีก
สงสัยจะไปขัดรองเท้าอยู่แล้วมั้ง เห็นว่ารับจ็อบเสริมเป็นคนขัดรองเท้านี่
อะไรนะ พี่วิกกี้เป็นคนขัดรองเท้าเหรอ
ก็ใช่นะสิ ทั้งขัดทั้งซ่อม ดวงเท้าหนังฉันสิ เงาวับ ฉันเพิ่งไปใช้บริการมา
ฉันมาแล้ว คงมาทันนะ
ยังทันอยู่วิกกี้ ท่านประธานยังไม่มา
ตายแล้ว นี่ยายวิกกี้ สรุปแกก็เปิดเผยท่าแท้ออกมาจนได้สินะยายผู้ดีจอมปลอม
นี่พวกเธอเป็นอะไรกันเนี่ย จะไปว่าวิกกี้ทำไม
ก็พวกฉันน่ะ เอารองเท้าไฮโซของแฟนท่านประธานเนี่ย ไปซ่อมมานะสิ แล้วก็ไม่ได้ซ่อมที่ไหนไกล ร้านพี่ชายยายวิกกี้ แล้วตอนนี้คู่ที่มันใส่อยู่เนี่ย มันใส่รองเท้าของคุณผู้หญิงมายังไงล่ะ ร้านไหนนะท่านประธานให้ร้านอะไรเรามาเนี่ย พี่อยากจะรู้นะว่าไอ้ร้านซ่อมรองเท้าดีๆเนี่ย ทำไมมันมาอยู่แถวนี้ทำไมไม่เปิดบนห้างวะ
ก็นั่นน่ะสิ
โอ้ย
นั่นไงพี่เจอแล้ว
เดี๋ยวนะ พี่ว่าหน้ามันคุ้นๆนะ ไอ้ยาม
ไอ้ยามพี่วิกกี้
พี่วิกกี้
โอ๊ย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 พี่ชายรับจ็อบเสริมเป็นช่างซ่อมรองเท้าเหรอคะเนี่ยแหม ก็เข้าใจได้แหละว่าเงินเดือนยามเนี่ยมันไม่พอยาไส้ใช่ไหมล่ะคะ
นี่พวกคุณ เลิกตามราวีผมสักทีเถอะ จะไปไหนก็ไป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 เกะกะ
พวกฉันเอารองเท้ามาซ่อม
ฉันไม่ซ่อม
นี่เป็นรองเท้าของแฟนท่านประธาน ถ้าแกไม่ซ่อมฉันจะไปบอกท่านประธานให้ไล่วิกกี้ออก เพราะว่าวิกกี้เป็นคนบอกไม่ให้ซ่อมรองเท้าคู่นี้ เอาไหมล่ะ แกอยากเห็นน้องแกหมดอนาคตหรือไง
หมายความว่า รองเท้าที่แกใส่อยู่ วิกกี้ ทำไมแกถึงทำแบบนี้อ่ะ ฉันว่าแกถอดดีกว่าไหมอ่ะฉันกลัวว่าคุณผู้หญิงจะมาเห็นอ่ะนะถอดเถอะนะ
โอ้ยนุ่น ไม่ใช่อย่างนั้นนะ เธออะกำลังเข้าใจฉันผิด
จะไม่ใช่ได้ยังไง ก็รองเท้าที่มันใส่อยู่มันคือรองเท้าของแฟนท่านประธาน ทุกคนโอ้ยออกมาดูเร็วยายวิกกี้หน้าไม่อายทำตัวอวดรวยไปวันๆมาดูเร็วสิมันใส่รองเท้าแฟนท่านประธานด้วยนะ
วิกกี้ฉันเคยบอกแกแล้วใช่ไหมอะว่าอย่าเอาของคนอื่นมาเป็นของตัวเองแบบนี้ถึงแกจะไม่มีเงินหรือแกจะไม่มีอะไรอะฉันก็ไม่เคยรังเกียจแกเลยนะฉันก็ยังเห็นแกเป็นเพื่อนอยู่นะ
รองเท้ามาแล้วครับ
อะไรนะ แกเอามาได้ไงเนี่ยไหนเอามาดูสิ
จริงด้วย คู่นี้จริงด้วยเตย เป็นไปได้ไงอ่ะมันเป็นรองเท้า limited ไม่ใช่เหรอราคาหลายหมื่นบาทเชียวนะ แล้วนี่มัน ทำไมมันถึงมีอ่ะ
ก็เพราะว่าฉันก็ซื้อเหมือนกัน ของจริงนะเนี่ย เพิ่งซื้อเมื่อกี้เลย ใบเสร็จก็ยังอยู่
นี่แกรวยจริงๆเหรอเนี่ยแล้วแกจะมาทำงานทำไมเนี่ย
คนรวยเนี่ยเขาไม่อยู่กันเฉยๆหรอกนะจ๊ะจำเอาไว้ด้วย
ทีนี้คุณเห็นหรือยังครับ คิดว่าตัวเองสูงส่งมาจากไหนไม่ทราบครับถึงได้คอยดูถูกไปทั่วแบบนี้ คงสนุกปากมากสินะ เอาเป็นว่าพวกเธอได้สนุกยาวๆแน่ เพราะนับจากนี้ ฉันไล่เธอสองคนออก
อะไรนะ
อะไรนะไล่ออก
ไล่ออก แกเป็นแค่ยามอ่ะมีสิทธิ์อะไรมาไล่ฉันออกฮะ
สิทธิ์ของการเป็นเพื่อนท่านประธานไงล่ะ ขอบใจมากนะเฟิร์สที่ซ่อมรองเท้าให้เมียกูอะ
ไม่เป็นไรเว้ยเขาเพื่อนรัก
เพื่อนงั้นเหรอคะ
ใช่ นี่เฟิร์สเพื่อนฉันเอง ฉันเอาเพื่อนมาทำงานที่บริษัท คอยสอดส่องดูแลคนที่นี่ ถึงแม้จะในตำแหน่งยามแต่เพื่อนฉันก็เต็มใจ แล้วฉันก็ได้ยินเรื่องแย่ๆมาเพียบเลยนะ
พี่เฟิร์สครับ ผม ขอโทษนะครับคือผมไม่ได้ตั้งใจอ่ะให้อภัยผมนะครับ
ใครพี่มึง
ได้โปรดอย่าไล่ฉันออกเลยนะคะ
ฝากนายจัดการด้วยนะ เต็มที่เลย มานี่
เอาล่ะ เอากระทงไหนก่อนดี กระทงแรกก่อนแล้วกัน เมื่อ2 วันก่อน เธอขโมยเงินที่ร้านผลไม้ จำฉันได้ไหม ใช่ ฉันคือคนขายคนนั้นเอง ฉันปลอมตัวมาลองใจพวกเธอยังไงล่ะ ฉันก็อุตส่าห์ให้โอกาสพวกเธอ ในฐานะที่เธอเป็นเพื่อนน้องฉันที่จะได้พิสูจน์ตัวเอง เพราะคิดว่าสิ่งที่พวกเธอทำไป อาจจะเพราะความจำเป็น แต่แล้วพวกเธอก็ได้พิสูจน์ให้ฉันเห็นแล้วว่า เธอสองคนไม่คู่ควรอะไรกับการเป็นพนักงานที่นี่ ต่อจากนี้เธอสองคนอย่ามาเหยียบที่บริษัทนี้อีก ไป
ไปสิ
เดี๋ยว คืนเงินพี่ฉัน แล้วก็คืนเงินนุ่นทั้งหมดด้วย
โอ๊ยเดี๋ยวฉันหามาคืนเว้ย
ภายในเย็นนี้เท่านั้น ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยรถเธอเนี่ยโดนยึดแน่
โอ้ย
ถ้าไม่มีอะไรแล้วพี่ขอตัวก่อนนะ
นี่แกไม่บอกฉันเลยอ่ะวิกกี้
โอ้ยจะให้ฉันบอกอะไรล่ะ ฉันเนี่ยยังเป็นวิกกี้คนเดิม ถึงฉันจะมีพี่ชายเป็นเพื่อนกับประธาน มันก็ไม่ได้ส่งผลอะไรต่อชีวิตฉันอยู่แล้วอะ ฉันน่ะยังเป็นเพื่อนเธอเหมือนเดิมนะ
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ต่อให้จะไม่มีเงินจนต้องกินข้าวกับแตงโม แต่ว่า สัญญาได้ไหมอ่ะว่าเราจะไม่ทิ้งกันอ่ะ
สัญญาสิ ฉันรักเธอนะเพื่อน
ฉันก็โคตรรักแกเลย